สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่เช็คนะครับที่ให้โอกาสบริษัทเล็กๆ อย่างบริษัท Outdoor Innovation เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ ชุมชน เพื่อผู้พิทักษ์นะครับที่พี่เช็คพูดไว้แล้วก็ผมคิดว่า ในบทบาทหน้าที่ของเราตอนนี้เนี่ยเราก็คงจะทำเสื้อผ้าออกมาคอลเลกชันหนึ่งก็เป็นเสื้อกับเสื้อยืดแล้วก็กางเกงนะครับเป็นสินค้าที่ แห้งเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพในการที่เราจะไป ใช้หรือผจญภัยในป่าก็ตามนะครับ ก็ทำขึ้นมาคอลเลกชันหนึ่งแล้วก็หวังว่าเราจะได้ สมทบทุนเข้ากับโครงการของพี่เช็คนะครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับ เราก็คงจะเป็นขอเป็นสมาชิกของชุมชนพี่เช็คต่อไปนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะอาศัย ความรู้ความสามารถในเทคโนโลยีต่างๆ ที่เรามีอยู่สำหรับการทำสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ outdoor เนี่ยแล้วก็ไปสนับสนุนเพื่อผู้พิทักษ์เพื่อให้เขามีชีวิต หรือว่ามีการทำงานที่สะดวกสบายขึ้นอันนั้นคือสิ่งที่เรา ตั้งใจจะทำในอนาคตด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่วาสิตมากครับ ขอบคุณครับ